สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านสู่TeeHuay Channel Arsenal Fan Club นะครับ พบกันในวันพฤหัสที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า วันนี้ก็มี สอง เรื่องเนาะ เดี๋ยวมาคุยกัน เอ้า ก่อนอื่นฝากก่อนครับ ผู้อุปถัมภ์ช่องอย่างเป็นทางการ Room Coffee กาแฟซองสำเร็จรูปนะครับ ชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะ เพื่อความสดชื่นแล้วก็โปรตีนเยอะนะ ที่สำคัญไขมันต่ำและที่สำคัญที่สุดคือ no sugar ไม่มีน้ำตาลเลยนะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะลดหุ่น ต้องการที่จะ firm นะ fit and firm นะครับ เช้าๆนี่จัดได้เลยหนึ่งซองนะ บ่ายอีกซอง เย็นอีกซองได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ในช่องตอบกลับแล้วกันครับ Room Sugar จาก The Icon นะจ๊ะ ผู้สนับสนุนช่อง อ้าว คืนนี้ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับ ห้าทุ่มสี่สิบห้า เราก็จะมีโปรแกรมลงแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกครับ นัดที่สามนะ เราผ่านการเล่นมาแล้ว สอง นัด นัดแรกก็ชนะบุกไปชนะ เอฟซีซูริกไป นัดที่สองเมื่อวันที่หก เราก็เพิ่งชนะเปิดบ้านชนะโบโดกริมจากนอร์เวย์นะครับ แมตช์นี้เราต้องไปเยือนนอร์เวย์ที่สนามแอสมาราสตาดิองโหชื่ออ่านโคตรยากเลยนะ ที่นอร์เวย์นะครับ ก็เป็นแมตช์ที่สามของยูโรปาลีก ตอนนี้เราก็เป็นจ่าฝูงอยู่ โอกาสเข้ารอบก็ค่อนข้างสดใสเหลือเกินนะดูตามเนื้อผ้าแล้ววันนี้เราคงจะได้พักนักเตะนะ ได้พักนักเตะชุดหลักๆ แต่ว่าจากสื่อที่แพรมๆออกมาก็จะมีพี่ใหญ่ลงประคองเกมอยู่นะครับอ้าวจากการคาดการณ์ก็ประตูก็น่าจะเป็นแมตต์เทนเนอร์นะ แบ็กซ้ายเป็นเคแลนทีนี่ แบ็กขวาเป็นเซดิกซูเลส คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟ <laughs> ใช้โทมิยาสึนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าทาคาฮุริทาคาฮิโร่โทมิยาสึที่วันนั้นที่ผมเพิ่งคุยไปว่าเขาเป็นสารพัดประโยชน์อะวันนี้มีข่าวว่าจะลงลงเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะ คู่กับล็อบโฮลดิ้ง โอ้โห มันก็เป็นอะไรที่ ผมว่าเกมอย่างเงี้ยมันได้บททดสอบ มันได้ลองนักเตะ ในกรณีฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆ เกิดซาลิบาเจ็บแบน เกิดมากันเยสเจ็บแบนเนี่ย ดูว่าอะไรที่เรามีอยู่เนี่ยจะสามารถทดแทนกันได้ ก็เป็นบทบทพิสูจน์อีกกันนะครับแดนกลางก็มีโลคองก้าลงคู่กับกรานิตชาก้านะอ่ากรานิตชาก้าก็ลงครับพี่ใหญ่เราก็ลงคงจะประคับประคองทีมน้องอ่ะ แล้วก็มีฟาบิโอวิเอล่า มีมาควินยอส มีอ่าลิสเนลสัน แล้วก็หน้าเป้าก็เป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะ ก็เดี๋ยวต้องไปใกล้ๆอีกทีสักประมาณ สามสี่ ทุ่ม ก็ถึงจะเป็น line up ที่จะเป็น real line up จริงๆนะ ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะว่า นักเตะที่ ชุดที่สองที่เราลงเนี่ย จากที่เราดูแมตช์เปิดบ้านชนะคราวที่แล้วเนี่ยนักเตะทุกคนมีความหื่นกระหาย <laughs> หื่นกระหายใช้คำว่าหื่นกระหายมีความกระหายในชัยชนะมีการออยากจะพิสูจน์ตัวเอง นะครับอยากให้ให้โค้ชได้เห็นนะว่าเขาก็มีดีที่จะสามารถเป็นนักเตะ ชุดแรกได้ก็ต้องก็ต้องพูดง่ายคือรีดฟอร์ม เราก็จะได้เห็นนักเตะ วัยรุ่นเหล่านี้โชว์ฟอร์มกันในคืนนี้ก็จากการคาดการณ์จากผลจากสภาพผู้เล่นจากอะไรแล้วเนี่ย คิดว่าเราน่าจะมีสามแต้มกลับมานะครับถ้าเล่นแบบไม่ประมาท เล่นแบบรัดกุมนะครับวันนี้เราก็จะได้เห็นเกมรุกจาก ห้าหกคนในแดนแดนกลางเนี่ยแหละพร้อมกับแดนบนเนี่ย เราก็จะได้เห็นตัวรุกแบบวูบวาบ คิดว่าวันนี้บอลคงจะเร็วแน่ๆเนาะ ก็อดใจดูกันนะอดนอนกันอีกละห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับก็คิดว่าน่าจะชนะโบโดกิมได้นะ แมตช์ที่สำคัญจริงๆก็คงจะต้องเจอกับ พี เอส วี ไอโอเฟน นะครับที่เรายังค้างอยู่สองแมตช์ทั้งแมตช์เหย้าแมตช์เยือนนะก็อันนั้นแหละน่าจะเป็น ใช้คำว่าของจริงได้นะของจริงจริงๆนะนะฮะก็คอยไปพิสูจน์ตอนนั้นแล้วก็เราก็คงจะต้อง เตรียมทีสำหรับ ยูโรปาลีกดีๆเพราะว่าดูทรงแล้วนะดูทรงแล้วจากผลการแข่งขันของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยู ซี แอล เมื่อคืนนี้ <laughs> หลายทีมนะฮะต้องบอกเลยว่าหลายทีมที่เป็นทีมยักษ์ๆเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะลงมาเล่นยูโรปาลีกนะ มีสิทธิ์จริงๆไม่ว่าจะเป็น เอซีมิลานนะครับไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนาโอ้โห ทำไมมึงไปเล่นข้างบนนะมึงต้องลงมาข้างล่างทำไมนะก็เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าจากผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ หลายทีมเลยมีโอกาสหล่นมาเล่นในยูโรปาลีกเพราะนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะเจอทีมแข็งๆเหล่านี้ในรอบต่อไปได้นะครับอ่ะ อีกเรื่องนึงก็เป็น ความคืบหน้าหรือควันหลงของกรณีที่ จอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับในแมตช์กับที่เจอ ที่อาร์เซนอลเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไป สามสอง ในเรื่องของการเหยียดผิวนะ กับ กาเบรียลมากันเยสประการกองหลังของอาร์เซนอลนะครับซึ่งจากภาพ แล้วก็ ทั้งเป็นคลิปทั้งเป็นภาพนิ่งทุกอย่างเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ เอฟ เอ เรียบร้อยแล้วก็ทำการสอบสวนเรียกทั้งสองคน พร้อมกับผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้ตัดสินกรรมการผู้ควบคุมสนาม ไปสอบสวนไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสอบสวนดีกว่าไปให้คำให้การไปให้รายละเอียดนะครับยังไม่มีการตัดสินมาว่าใครผิดใครถูกนะแต่ หลายๆปฏิกิริยาหลายๆโซเชียล ค่อนข้างจะ มีแนวโน้มว่า เฮนโดน่าจะเหยียดจริง นะเพราะว่าดูอากัปกิริยาของมากันเยสแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะโมโห นักเตะผิวสีเนี่ยจะมีจะค่อนข้าง sensitive ในเรื่องของของของการพูดเรื่องของผิวเรื่องของการเชื้อชาติเผ่าพันธุ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ แย่มากๆนะครับย้อนกลับไปก็ในเรื่องของหลุยส์ ซัวเรสก็เคยเหยียดใครนะพาทริกเวเอฟล่าของแมนยูนะ อะไรนะที่เขามีคำสบถมาว่ามัน มันเรื่องของข้านะไอ้นิโกรไอ้ดะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย คำพวกเนี้ย ฟังดูแล้วพวกเราเราเราเองเราอาจจะเฉยๆเพราะเรา ในสังคมไทยก็ไอ้อ้วนไอ้ดำไอ้เตี้ยนะแต่ในเมืองนอกใน ยิ่งในเฉพาะยุโรปแล้วเนี่ยคำพวกนี้เป็นคำที่ไม่ควรหลุดออกมาและถ้าหลุดออกมาเป็นเรื่อง มันจะมีผลมาทั้งเรื่องของการโดนปรับ นะครับการติดโทษแบน และโอ้โหหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปอนเซอร์ มันมีผลต่อภาพลักษณ์ทุกอย่างเลยเพราะนั้นถามเองในฐานะ <coughs> ในฐานะที่เป็นคนดูบอลนะก็ภาวนาว่าอย่าให้มันเป็นเรื่องของ เรื่องของการเหยียดผิวเลยนะครับให้มันเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดอันนี้พูดแบบโดยตรงนะพูดแบบ โดยรวมพูดแบบเป็นกลางนะเพราะว่า คำว่ากีฬาเนี่ยมันน่าจะตัดออกจากพวกนั้นได้เพราะว่า ยิ่งตอนนี้ก็กลับมา คุกเข่าก่อนที่จะเริ่มเกมอีกแล้วนะฮะก็เขาพยายามรณรงค์กันแต่ถ้าเผื่อสมมุติว่าเฮนเดอร์สันเป็นการเหยียดจริงๆก็หูก็คงเป็นอะไรที่น่าเสียใจเพราะว่า เขาเองก็เป็นหนึ่งใน การที่รณรงค์กับเพื่อนร่วมอาชีพในการที่หาเงินช่วยเหลือ มูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เป็นคนต่อต้านเรื่องการเหยียดผิวด้วยเพราะนั้น โอ้โหมันคงเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเผื่อสมมติว่า เอฟ เอ ตัดสินมาแล้ว จอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นการเหยียดจริงๆก็คงจะมีผลกระทบหลายอย่างกลับมาแต่ตอนนี้ยังไม่มีผลออกมานะครับก็ต้องรอดูและในใจก็หวังว่ามันไม่น่าจะใช่อย่างนั้นอันนี้ใจนะไม่อยากให้เกิด ภาพไม่ดีในวงการกีฬานะเราเราไม่อยากให้เกิดภาพพวกนี้เลยให้มันเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดละกันก็ภาวนาให้อย่างนั้นนะครับก็ก็ฝากกันไว้ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยตอนนี้ผู้ติดตามสามร้อยกว่าคนแล้วโอ้โหดีใจมากๆนะครับอยากให้สิ้นเดือนตุลาเนี่ยสักห้าร้อยทะลุไปห้าร้อยเนาะสิ้นปีไปสักพันนึงเงี้ยโอ้โหมันก็จะเป็น กำลังใจที่ใหญ่ทุกเม้น ที่เพื่อนๆเม้นมาผมตอบทุกคนเลยนะครับเข้าไปตอบทุกคนเลยจังหวะมีเข้าไปหาเงี้ยก็จะตอบให้นะครับถือว่าเป็นกำลังใจการมาทักทายกันนะคืนนี้ก็คงนอนดึกก็ก่อนที่จะดูบอลก็สักหนึ่งซองนะอย่าลืม <laughs> รูมคอฟฟี่นะครับกาแฟสำเร็จรูปพร้อมชงทั้งร้อนทั้งเย็นโดยเฉพาะไม่มีน้ำตาลเลยนะช่วยท่านได้ฝากด้วยเพราะเป็นผู้สนับสนุนช่องอย่างเป็นทางการนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้กับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ด้วยนะครับพบกันใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ